วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ แต่กลับมาพร้อมกับไอเท็มรักษาสิวด้วยตัวเองนะคะ ถูกเราแค่ใช้โฟมล้างหน้าแค่ตัวเดียวในการทำความสะอาดเป็นไง ขึ้นเต็มหน้าเลยจ้า หลังจากนั้นคือจิตตกจะบอกให้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพิมพ์ช่อง PIMPIM Rainbow อีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราแบบห่างหายจากการทำคลิปไปแบบนานมากอะทุกคนก็แบบวันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ แต่กลับมาพร้อมกับไอเท็มรักษาสิวด้วยตัวเองนะคะ ถูกและดีแล้วก็รักษาให้หายแบบเห็นผลจริงๆนะทุกคนวันนี้ก็เลยจะนำมา แชร์ให้กับทุกๆคนแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาแนะนำให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ คือใช้เองจริงๆ แล้วก็มันมีผลดีกับเราจริงๆ เราก็เลยนำมาบอกต่อให้กับทุกๆคนวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลิตภัณฑ์แต่ละตัวพิมพ์ขอเมาส์มอยก่อนว่า คือการที่แบบพิมพ์เริ่มเป็นสิวอะมันเริ่มจากหลังจากที่เราไปฝึกงานนะทุกคน
ซึ่งณช่วงนั้นเป็นช่วงแบบปี3ช่วงซัมเมอร์เลยอะที่แบบเมษาอะไรเงี้ยคือแบบมันจะโคตรร้อนอะแล้วคือเราทำงานอยู่ในเต็นท์นะทุกคนแล้วเจอชาวต่างชาติต่างๆอย่างเงี้ยโอ้โหคือแบบฉันสวยค่ะนี่ก็โบกแป้งพับแบบ คือจีเน่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็ใช้แบบแป้งพับในสมัยก่อนอะไรอย่างงี้แล้วพอเรากลับ
จากที่แบบฝึกงานเสร็จในแต่ละวันอะคือเราไม่ได้ทำความสะอาดแบบเช็ดเครื่องสำอางหรือว่าทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับหน้าเราให้มันสะอาดอะทุกคนเราแค่ใช้โฟมล้างหน้าแค่ตัวเดียวในการทำความสะอาดอะซึ่งจะบอกว่าโคตรมหาปลัยเลยอะคือมันไม่ได้ช่วยให้เราแบบสะอาดขนาดนั้นอะจริงๆเราต้องใช้ cleansing water หรือว่าอะไรก็ได้อะที่จะลบเครื่องสำอางก่อนอันดับแรกก่อนที่เราจะใช้โฟมล้างหน้าทุกคน แล้วนี่ก็ไม่รู้ไงสมัยนั้นก็คือแบบยังไม่รู้จักเครื่องสำอางเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่รู้จักการดูแลรักษาความสะอาดของตัวเองนะตอนนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นคนแบบสบายๆชิลๆไงเป็นไงขึ้นเต็มหน้าเลยจ้าหลังจากนั้น
คือจิตตกจะบอกให้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบโคตรย่ำแย่กับสุขภาพจิตอะแล้วคือนี่ก็ไม่ไหวแล้วอะคือแบบรักษายังไงก็ไม่หายอะไรเงี้ยเราก็เลยไปหาหมอที่คลินิกที่นึงอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็แบบรักษาอยู่ประมาณปีนึงพอคือตอนไปหาหมออะก็คือแบบหน้าโคตรใสแล้วก็ไม่มีรอยไม่มีแบบคือเหมือนพลาสติกเลยอะคือแบบเราต้องกินยาแล้วก็หมอก็จะให้เราก็จะใช้ครีมผลิตภัณฑ์ของที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาให้มาใช่ปะแล้วพอแบบอะไรเสร็จอย่างเงี้ยมันก็จะมีการทำแบบทรีทเมนต์นู่นนี่นั่นต่างๆอะไรประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นที่เราไปประมาณปีนึงอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าฉันดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็เลยหยุดไปพอหลังจากที่หยุดนั่นแหละมันก็กลับขึ้นมาอีกทุกคนแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไปอีกรอบนึงคือไปหาหมอที่คลินิกอะ2รอบจนรอบสุดท้ายนี่คือแบบเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วถ้าฉันหยุดเนี่ยมันก็กลับมาอีกอะไรเงี้ยหลังจากนั้นพิมก็หยุดแล้ว
การรักษาสิวด้วยตัวเองมันก็เริ่มต้นขึ้นอ่ะทุกคน ซึ่งการตอนแรกอ่ะเราก็ใช้แบบเยอะมากผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบรักษาสิว แต่สิ่งที่สำคัญคือพิมจะบอกว่าพิมมาค้นพบด้วยตัวเองอะทุกคนก็คือ ฉันต้องรักษาความสะอาดของหน้าก่อนอันดับแรกก่อนที่ฉันจะลงสกินแคร์เนอะจะบอกคือก็คือเราจะต้อง ทาเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าของเฮาคือมันแบบ มันดีก่อนที่เราจะลงสกินแคร์ทุกคน อันนี้คือมันจะเป็นช่วงชีวิตตี ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดตั้งแต่แรกอะต่อให้เราบำรุงผิวยังไงก็ตายอะคือแบบครีมแพงยังไงก็ได้อะ มันก็คือไม่ซึมเข้าหน้าอยู่เข้าใจก็ นั่นแหละ แล้วหลังจากเนี้ยพิมก็เลยไปค้นหานู่นนี่นั่นแล้วช่วงนั้นอะมันเป็นช่วงที่อีเครื่องล้างหน้าที่เป็นเครื่องอย่างเงี้ย
ที่แบบมียี่ห้อดังๆคือมันดังมากเว้ยแล้วเราก็เลยเนี่ยคือมันแพงไปเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้ในราคาขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยฝากเขาหิ้วมาจากไต้หวันก็คือจริงๆไม่ใช่เครื่องนี้นะอันนี้ไปซื้อมาใหม่จากวัสัน เครื่องแรกที่ใช้ก็คือฝากเขาหิ้วมาจากไต้หวันใช่ไหมคนเคยเห็นมันราคากิ๊กก๊อกราคาแบบหลักร้อยอย่างเงี้ยเฮ้ยคือแบบใช้ช่วงแรกอะเริ่มเข้าสู่หลังจากที่ก็คือใช้ช่วงแรกอะมันเป็นอะไรที่แบบ อย่างนี้เลยอะก็คือสิวขึ้นหนักมากอีตัวเครื่องเนี้ยคือมันใช้ประมาณ 1-2 อาทิตย์อะคือแบบสิวขึ้นมาแบบเยอะมากแล้วนี่ก็เป็นโรคจิตไงที่แบบ เอาวะลองใช้ดูสักมันจะเท่าไหร่เชียวอะไรเงี้ยก็คือแบบอยากออกมาใช่ไหมก็คือออกเหมือนตัวเนี้ยมันไปกระตุ้นเขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นสิวที่มันอยู่ใต้ผิวหนังของเราอะทุกคนให้แบบระอุออกมาอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอะหลังจาก2 อาทิตย์อะคือมันไม่มีสิวอะมันก็ลดลงลดลงลดลงอย่างงี้ใช่ปะคือเหมือนมันกระตุ้นออกมาหมดแล้วอะแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบไม่มีสิวเลยแต่ว่าก็จะมีรอยดำรอยแดงต่างๆจากสิวนะคะ
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันดับแรกนะคะ นั่นก็คือการใช้ cleansing water วันนี้ไม่ได้หยิบ cleansing มาด้วยนะคะ ใครที่อยากรู้อยากดูหรือว่าอยากใช้ผลิตภัณฑ์แบบ cleansing ตัวไหนนะ ก็สามารถไปดูคลิปที่พิมพ์แบบเคยทำไปแล้วย้อนหลังก็ได้นะคะ นั่นแหละ อันดับแรกเลยที่สำคัญเลยนั่นคือการทำความสะอาดผิวหน้า ต่อให้เราไม่ใช้เครื่องสำอางนะทุกคน แต่ว่าเราใช้ครีมกันแดดหรือว่าครีมสกินแคร์อะไรต่างๆอะเราก็ควรจะล้างด้วยตัว cleansing water เนี่ยให้มันสะอาดก่อน1ระดับนะทุกคน แล้วก็อันที่2ก็คือพิมจะใช้โฟมล้างหน้า เนี่ยโฟมล้างหน้าคือแบบฉันซื้อมาเยอะมากทุกคน ตัวนี้จะเป็นของเซราวีนะคะ คือพิมชอบมาก เซราวีอ่ะ อันนี้จะเป็น นี่อย่างนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ คือแบบใช้แล้วแบบเฮ้ยผิวหน้าฉันดี ผิวหน้าฉันถูกกับอันนี้ ฉันก็เลยใช้นะคะ คือเขาจะให้ feel แบบเวลาหลังเราใช้แล้วอะมันจะไม่ให้ไม่ใช่ มันจะไม่แห้ง มันจะไม่เอียด แล้วก็จะไม่ตึง มันยังจะมีความแบบชุ่มชื่นให้หน้าเราอยู่อะ อันนี้คือฉันโปรบมือให้เลยเซราวีจริงๆ นี้ แต่ถ้าตอนนี้มันแบบมันหมดอะไรเงี้ย สองตัวนี้ก็เป็น อีก อีกเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นตัวแทนของเราอะ ถ้าสมมติมันหมดก็สามารถใช้แทนกันได้อะไรเงี้ยโฟมล้างหน้ามันก็จะช่วยแบบขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราอีกรอบนึงอะ ก่อนที่เราจะลงสกินแคร์คือการที่เราจะลงสกินแคร์ต่างๆหรือว่ายาแต้มสิวต่างๆคือให้มันได้ผลดีมากๆอย่างเงี้ยทุกคนเราจะต้องทำความสะอาดผิวหน้า ของเราเนี่ยให้สะอาดจริงๆก่อน คือเครื่องเนี้ยคืออยากจะบอกว่าไม่ได้สปอนเซอร์หรือว่าอะไรนะแต่คืออยากให้ทุกคนได้ลองเว้ยคือมันดีกว่าการล้างมืออะ ไม่ใช่คือมันดีกว่าการใช้มือในการล้างหน้าเอาจริงๆอันเนี้ยอยากให้ทุกคนได้ลองใครที่เป็นสิวนะคะก็ลองไปหาดูอันเนี้ยพิมเคยรีวิวในคลิปก่อนๆเหมือนกันแล้วก็ ใครที่แบบอยากรู้รายละเอียดอะไรเยอะกว่านี้นะคะก็ไปดูคลิปนั้นได้แต่วันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันดีจริงๆอ่ะ โฟมล้างหน้าไปแล้วนะคะต่อไปหลังจากอันนี้คือเราจะเอาเป็นแบบ step ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาใส่ยาแต้มสิวก่อนอันดับแรก3ตัวนี้คือแบบใช้บ่อยที่สุดแล้วตัวแรกนะคะพิมจะใช้อันนี้คลีนดาเอ็ม เห็นปะ น้องอ่ะก็จะเหมาะกับคนที่แบบเป็นสิวอักเสบหรือว่าคนที่กำลังเป็นสิวหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสิวที่มันกำลังแบบจะผุดขึ้นมาเราต้องเอาอันนี้แต้มนะคะแล้วก็น้องก็จะผุดออกมาแบบสวยงาม แล้วก็จะไม่ทำให้หน้าแบบเราเป็นรอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันจะไปเร่งการ ให้น้องสิวแบบผุดออกมาได้แบบเร็วมากขึ้นอย่างนี้นะคะอันนี้ตัวที่2นะคะพิมจะใช้อันนี้เป็น Granderma benzac 2.5% นะทุกคนก็คือจะเป็นเจลแต้มสิวจากประเทศฝรั่งเศสนะคะที่มาขายในประเทศไทยนะเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยนะคะอันนี้ น้องเขาจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะทุกคนแล้วก็ลดสิวแบบพวกสิวอักเสบสิวอุดตันได้เป็นอย่างดีเลยนะแบบ2อันเนี้ย แหละก็จะใช้คู่กันส่วนตัวที่3นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ แบรนด์โรจูคิสนะทุกคน ตัวนี้พิมยังไม่เคยพูดเลยแบบเกี่ยวกับแบรนด์โรจูคิสอะไรเงี้ยเหมือนเป็น FC ปะที่แบบ พิมเคยรีวิวไปแล้วนะครีมของโรจูคิสอะทุกคนคือเราลองใช้แล้วมันดีอะเราก็เลยนำมาบอกต่อให้กับทุกๆคนในวันนี้นะคะซึ่งจะบอกว่าน้องอะเขาจะช่วยขจัดแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในผิวหนังหรือว่าอยู่ในตุ่มสิวของเราอ่ะให้หายออกไปจากนี้และที่สำคัญก็คือช่วยลดรอยดำรอยแดงจากรอยสิวของเราได้อีกด้วยนะ ตัวนี้นะคะก็หาซื้อได้ งงเป็นจะได้ ตัวนี้นะคะก็หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทุกคนราคาก็ประมาณ39 บาทปะ ถ้าจำไม่ผิดนะอ๋อแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้นะทุกคนเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีสารแต่งสีนะคะก็คือผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้และที่สำคัญคือ มันช่วยแบบเขาเรียกว่าอะไรมันช่วยบำรุงกับเม็ดสิวของเราอะคือปกติยาแต้มสิวอะมันก็จะมีอานุภาพที่จะทำให้เวลาเราทาแล้วอะมันทำให้ผิวของเราอะเป็นขุยอะเคยเจอไหมแบบอารมณ์แบบทายาแต้มสิวแล้วคือแบบหน้าเป็นขุยอะ เวลาเป็นขุยตรงแบบบริเวณหัวสิวกลมๆอย่างเงี้ย คือแบบเฮ้ยมันไม่ได้ปะ ถูกไหมแต่อันเนี้ยคือดีก็เลยใช้มาจนจะหมดแล้วอันเนี้ยก็คือใช้ได้หลายเดือนมากเลยนะเพราะเดือนหนึ่งมันก็เป็นแบบครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้คือจะเป็นแบบโหมดแบบโซนสกินแคร์ต่างๆที่เราใช้แล้วแบบเราคิดว่าเฮ้ยมันรักษาสิวได้จริงๆทุกคน เซวา มันคือเซวาที่ไม่ใช่แบบครีมบำรุงอย่างเดียวอะมันคือสามารถรักษาสิวได้เว้ย เก๋มากนะจุดนี้จริงๆของ VJ วุ้นเส้นนะคะอันนี้พิมก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะทุกคนสามารถไปดูได้ว่า เราควรจะใช้หรือว่าไม่ใช้ยังไงดีมันเหมาะกับผิวของเราไหมก็สามารถไปติดตามได้ในคลิปที่เคยรีวิวไปนะคะจะบอกว่าตัวนี้มันจะช่วย โดยส่วนตัวนะพิมมีความรู้สึกว่ามันจะช่วยแบบทำให้สิวของเราแห้ง
คือปกติอะพิมจะเป็นคนที่มีสิวเสี้ยนแบบเยอะมากตรงเนี้ยแล้วคือเราใช้อันเนี้ยดูดิสิวเสี้ยนแบบไม่ค่อยมีเลยอะตรงแบบบริเวณจมูกอะไรเงี้ยแล้วคืออย่างสมมติว่าเราอยู่เฉยๆเงี้ยแล้วเราลองแบบแตะๆดูอะมันจะมีหัวสิวเสี้ยนอะคือแบบหลุดออกมาเองอะคืองงมากแล้วคือแบบทิ้งไม่ได้อะต้องใช้ตลอดอะอันเนี้ยคือแบบแนะนำทุกคนและที่สำคัญคือมันไม่ได้ช่วยแค่รักษาสิวอย่างเดียวนะ
มันจะช่วยบำรุงผิวของเราให้แข็งแรงหลังจากที่ผิวของเราแข็งแรงแล้วใช่ไหมเราก็สามารถแบบใช้ครีมบำรุงต่อให้เราหน้าเราแบบแพ้ขนาดไหนอะมันก็ยังสามารถแบบรักษาผิวหน้าของเราได้ดีอะระดับหนึ่งอะ ช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิวหรือว่าใครที่เป็นฝ้าเป็นกระอะไรเงี้ยก็มันก็สามารถทำให้ พวกสิ่งพวกนั้นอะแบบดูจางลงได้นะทุกคนแบบเซวาแนะนำนะคะอ่ะต่อไปหมวดสกินแคร์ที่แบบให้ความชุ่มชื้นระดับ10ที่ใช้แล้วแบบหน้าแบบคือมีความมันอะแนะนำให้ทาแบบตอนกลางคืนมากกว่าที่จะทาตอนเช้าแล้วก็แต่งหน้าอย่างนี้คือไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันจะมันระหว่างวันนะคะอ๋อแต่มีตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์อันนี้คือเป็นแบรนด์ของ cerave อีกแล้วจ้า แต่ว่าตัวนี้พิมจะบอกว่ามันเป็นตัวที่มันด้วยความที่มันเป็นเนื้อโลชั่นเวลาเราใช้แล้วเนี่ยมันจะให้ feel แบบ มันซึมเข้าไปกับผิวเลยอะแล้วก็ไม่เหนอะหนะบนใบหน้าอันนี้ก็อาจจะใช้ได้นะคะก่อนแต่งหน้า มันก็จะให้ความชุ่มชื้นระดับหนึ่ง สำหรับที่พิมพ์ใช้นี่ก็คือสำหรับผิวแห้งหรือว่าผิวแห้งมากนะคะ
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ผิวที่มีปัญหาผิวแห้งรอยแดงไม่สบายผิวคือผิวที่จำนวน ceramide ลดลงมากกว่าปกติอันเป็นสาเหตุของปลาอะไรอ่ะอันเป็นสาเหตุของปลาการผิวอ่อนแอ
แต่คืออันนี้ confirm คือแบบมันดีจริงๆ สารตัวนี้นะคะ พิมจะใช้ตัวนี้ก่อน เพราะว่าตัวนี้เป็นโลชั่นเวลาเราทาแล้วอ่ะมันก็จะซึมเข้าผิวเลย ส่วนตัวที่สองเราก็จะใช้อันนี้ น้องจะเป็นแบบ อารมณ์แบบเป็นเนื้อครีม นิดๆ คือไม่เข้มข้นมาก แต่ก็ คืออารมณ์แบบคือเนื้อครีมอะแต่คือแบบไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นอะไรเงี้ย เวลาทาไปน้องก็ ซึมเข้าผิวช้าช้ากว่าอันนี้หน่อยนึง นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คืออันนี้ก็จะเป็นเซราวีที่เป็นแบบ เป็นครีมอารมณ์เหมือนพวกแบบ Physiogel อะทุกคน แบรนด์เซราวีทุกคนจะบอกว่าเขาอะจะเน้นให้ความชุ่มชื่นกับผิว ซึ่ง ผิวที่มีความแห้ง ผิวที่มีความแบบแพ้ง่ายอะไรเงี้ย คือแบบพิมพ์แนะนำจริงๆ มันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะ เพราะว่าผิวเราก็แห้งง่าย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะแพ้ง่ายระดับหนึ่งอะ นั่นแหละ และตัวสุดท้ายก็คืออันนี้จ้ะ ลาเนส อันเล็กๆ ตัวเนี้ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบ sleeping mask ที่จะให้ความชุ่มชื่นกับผิว คือพิมจะบอกว่าถ้าผิวเราอะยิ่งแห้ง ยิ่งมันอะไรอย่างเงี้ย สิวอะมันก็จะเกิดง่ายขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผิวเราอะมันมีความชุ่มชื่น มีเหมือนผิวอิ่มน้ำอะ สิวมันก็จะไม่ค่อยขึ้น เนี่ย แต่ช่วงเนี้ย
มันเริ่มใกล้เข้าฤดูหนาวแล้วทุกคนยิ่งแบบอากาศช่วงนี้ก็คือแบบ20องศา22องศาก็คือแบบมีความหนาวระดับหนึ่งในตอนเช้าคือแบบไม่อยากตื่นอะ และที่สำคัญคือสิวมันมาเพราะว่าหน้าเราแห้ง
อันนี้ก็จะใช้แบบขั้นตอนแบบสุดท้ายสุดท้ายเลยอะไรเงี้ย หลังจากที่ทากลุ่มก่อนหน้านั้นเสร็จ พิมก็จะทาอันนี้เป็นตัวสุดท้าย เป็นไง การรักษาสิวก็คือต้องเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวแบบ เติมแบบให้มันอิ่มฟูไปเลยอะไรเงี้ย คือตอนกลางคืนก็คือแบบหน้ามันไปแล้วหนึ่ง นะคะ สิ่งที่พิมพ์พูดมานะคะก็คือ ไอเทมรักษาสิวที่พิมพ์ทำเองแล้วก็มันเห็นผลถูกและดีสิวหายจริงแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะทุกคน ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ ก็ลองไปหาใช้ดูกันได้นะ จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่พิมพ์หยิบมาวันนี้นะ คือมันเป็นการรักษาสิวด้วยตัวเองที่เราทดลองมาแล้ว จริงๆมันมีหลายตัวกว่านี้มาก แต่ช่วงนี้พิมพ์จะใช้แบบอีพวกเนี้ยบ่อยที่สุด เพราะว่าช่วงแบบใกล้ประจำเดือนมา มันก็จะมีสิวบ้างอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็เลยหยิบกลุ่มนี้มาให้ทุกคนได้ไปลองใช้กันดูนะคะ อ๋อ แล้วจะมีอีกอันนึงทุกคนที่ เขาเรียกว่าอะไรแชมพูก็มีผลนะกับการที่จะทำให้สิวขึ้นอะ จริงๆ อันนี้คือพิมแพ้แบบแชมพูแบบยี่ห้อหนึ่งอะ ที่วางตามท้องตลาดนี่แหละ คือใช้แล้วแบบตรงเนี้ย ตรงบริเวณหน้าผากอะคือสิวมาเลยอะ อันเนี้ยก็ลองเลือกดูดีๆก็แล้วกันนะคะ นั่นแหละอันนี้ก็คือเซตที่เป็นการ รักษาสิวด้วยตัวเองนะทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ถูกและดี วันนี้ก็เลยนำมาบอกต่อนะคะ เป็นการที่แบบรักษาสิวด้วยตัวเองที่หายจริง แล้วก็ผิวหน้าดีขึ้นจริงๆนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาแชร์ให้กับทุกคน แล้วก็ไม่มีการสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พิมพ์กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ